ขนมปังนมสดเจริญกรุง56นะครับขนมปังอั้ยยะปังปิ้ง ไข่เค็มลาวา ก่อนรับชมกรุณากดติดตามด้วยนะครับขอบคุณ โอนเรื่อนเนี่ยนะครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็พบกับประแดงเพลิน นะครับหรือว่าทิศเพลินนะครับช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็ อยู่ที่บริเวณซอย เจริญกรุง56นะครับเรามาตามล่าหาร้านอร่อยร้านหนึ่งนะครับซึ่งชื่อว่าเป็นร้านขนมปังปิ้งที่อร่อยในย่านนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะครับแล้วก็ อยู่ตรงไหนนะครับไปกันเลยครับตามมาไป ถึงแล้วนะครับร้านนี้นะครับชื่อว่าร้านขนมปังนมสดเจริญกรุง56นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปเลยครับ ก็เดินเข้ามาในร้านแล้วนะครับเดี๋ยวก็ มารอออเดอร์นะครับว่าวันนี้นะครับเราเข้ามาร้านขนมปังปิ้ง ที่อร่อยนะครับแล้วก็วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะครับจากการที่ปกติเราจะต้องไปหาข้าวหรือว่าหาของกินที่เป็น มื้อหนักๆนะครับแต่วันนี้เราจะมากิน ของหวานมั่งนะครับปกติเรากินของคาวนะครับในวันนี้เราจะกินของหวานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะกินอะไรกันดีนะครับมีอะไรที่อร่อยๆเด็ดๆบ้างนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันนะครับ เมื่อกี้นะครับเราก็ไปสั่งขนมปังแล้วนะครับซึ่ง เป็นเมนูที่อร่อยนะครับแล้วก็ขายดีในร้านนะครับเราสั่งไป2ชุดนะครับเป็นแบบชุดแบบ นึ่งแล้วก็ปิ้งนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่เราสั่งไปนะครับแล้วมันจะอร่อยเด็ดขนาดไหนนะครับรอดูกันนะครับ จวดๆครับจวดๆตอนนี้นะครับก็ อาหารที่เราสั่งเรียกว่าขนมปังอั้ยยะ เรียกว่าขนมปังอั้ยยะนะครับก็มาส่งแล้วนะครับจะมีไส้นะครับเนี่ยก็จะเป็นไส้นมนะครับนมเนยนะครับแล้วก็ ไส้ช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลตสังขยานะครับแต่ว่าเมนูที่เด็ดเลยนะครับก็คือเขาบอกว่าเมนูนี้นะครับปังปิ้งไข่เค็มลาวาอันนี้นะครับจวดๆนะครับขายดีนะครับอร่อยนะครับนะ อันนี้ก็เป็นขนมปังที่เราสั่งมานะครับขนมปังนึ่งนะจิ้มกับนี่ซอสสังขยาใบเตยนะครับแล้วก็นี่ แดงมะนาวโซดาขวดใหญ่ๆเลยครับ ลองหน่อย ลองอันไหนก่อนดีอันนี้ อันนี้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  เดี๋ยวลองอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ครับว่าจะเด็ดแค่ไหนนะ ขนมปังกรอบอร่อย แล้วก็ไส้ที่เป็นไส้ไข่เค็มลาวานะครับดูนะครับฉ่ำมากนะครับ ดูพี่น้องครับแนวบางโอนเนาะ ขนมปัง จะง่ายครั้งจะง่ายครั้งครั้ง ดู สองมือเลย อร่อยขนมปังกรอบมาก กินขนมปังอ่ะ มันคืนคอไปนิดนึงนะครับมันต้องจิบน้ำบ่อยๆ เนาะ แต่ก็อร่อยนะ อร่อยมากอันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับเป็นเขาเรียกว่าสังขยาช็อกโกแลตนะครับดูช็อกโกแลตเต็มๆเนี่ยนะครับ สังขยา แล้วเราก็จะ advance กว่านั้นนะครับเราก็อันนี้เลยนี่ สังขยาตักเต็มๆเลยนะครับ อร่อยมากครับ แต่ว่าอย่างว่าแหละขนมปังถ้าเรากินตอนเย็นอ่ะ กินเยอะแล้วมันจะอืดนะครับ แต่ถ้ากินตอนเช้าๆโอ้โห สุดๆเลยนะครับจวดๆอร่อยนะครับ อร่อยอิ่มแล้วอ่ะถ้ากินเยอะกว่านี้กลับบ้านไปเมียด่าแน่เลยฮะ อ้วนขออีกชิ้นนะอันนี้ดีกว่าเนาะนี่ไส้อะไรเนี่ยนี่จะเป็นขนมปังปิ้งไส้นมนะครับโอ้โห กินคนเดียวหมด2ลูกแล้ว ดูครับมันอร่อยจริงๆนะครับอร่อยมากนะครับอร่อยสุดยอดนะครับ ถ้าไม่ห่วงว่าอ้วน ซัดคนเดียวแน่หมดเกลี้ยง อันนี้จะเป็นนมข้นนะหอมกลิ่นนมข้น ใส่สังขยาหน่อย อร่อย อย่าว่ากันเด้อพ่อแม่พี่น้อง อร่อยมาก ตามมานะครับพ่อแม่พี่น้องตามมาจวดๆกัน แมวบางโพนยังไงครั้ง บรรยากาศในร้านก็ฟินๆนะ ดูสบายตาสดชื่นนะครับ จะซื้อนั่งเก็บทานที่ร้านหรือว่าจะสั่งกลับบ้านก็ได้นะครับอร่อย ลืมเช็ดปาก อร่อยมาก อร่อยนะครับ แล้วน้ำนะครับเป็นน้ำแดงมะนาวโซดานะครับ กินเข้าไปมันเปรี้ยวๆหวานๆนะครับตัดกับขนมปังที่มันหวานแล้วก็กรอบนะครับอร่อยนะครับอร่อยมากนะครับ แก้วก็ใหญ่มาก ว้า อร่อย นะครับ ก็ จริงๆจะทานให้หมดคนเดียวนะครับแต่ก็ไม่ไหวนะครับเพราะ3ลูกนะครับ3ลูกหมดไป3ลูกแล้วแล้วก็อันนี้อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ไปไม่ไหว อิ่ม อร่อยนะครับสุดยอดนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูเข้ามารับชมนะครับแล้วก็ กรุณาชมให้จบนะครับแล้วก็ ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับนะอันนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ วันนี้นะครับพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศในการกินนะครับจากปกติเราจะกินเป็น ของคาวนะครับเป็น นะอาหารทั่วๆไปนะครับแต่ว่าวันนี้เปลี่ยนมาเป็นขนมปังนะครับตอนเย็นเป็นของหวานนะครับนะ แต่ก็อร่อยมากนะครับสุดยอดนะครับวันนี้ก็ คงต้องจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณแมวบางโพนเรื่องเนียนะครับก็ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับกะ สวัสดีครับพบกันใน EP หน้าครับ บ๊ายบายอร่อยมากครับวันนี้ตามมานะครับ